มื้อนี้เป็นขนาด4หุนนะครับ ชุดหมื่อบั้งไฟแสนของเฮานั่นแหละครับพี่น้องครับ แล้วก็มีบั้งเปิดงานก็คือบั้งพลุหรือว่าตะไลบินนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับผม มาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งตะไลน้อยของเฮา จุดก่อนครับ ฟ้าวรถสิมาครับพี่น้อง มันสิขึ้นบ่ครับ เฮ้ย เลี้ยงมัดไม้ต่อใส่ไม้หาง ขอให้ทีมงานโฮมสแตกโชคดีโชคหมานครับพี่น้องครับ สาม สอง หนึ่ง จุดเลยครับผม มาลุ้นมาเชียร์นำกันครับพี่น้องครับ เอ้ย ไปลูกไป
ไป ไป
ไป
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
<laughs> ผ่านทุกราคาครับ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมครับพี่น้อง โอ้ ควันเต็มเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกับตั๊กกี้โฮมสแตกครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องครับ มาอยู่กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับพี่น้องครับ พามาเล่นบั้งไฟน้อยครับ มื้อนี้ครับผม มื้อนี้เป็นขนาด4หุนนะครับ ชุดหมื่อบั้งไฟแสนของเฮานั่นแหละครับพี่น้องครับ แล้วก็มีบั้งเปิดงานก็คือบั้งพลุหรือว่าตะไลบินนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นท่อเหลืองนะครับพี่น้องครับ ลำตัวอยู่ที่ 8 เซนติเมตรนะครับ หางยาว 45 เซนติเมตรนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ค้างอยู่เทิงฐานนะพี่น้องครับ ตอนนี้ก็คือสแตนด์บายพร้อมที่สิจุดแล้วนะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเฮาสิไปจุดตะไลบั้งเปิดงานก่อนนะครับพี่น้องครับ สิเป็นจั่งใด สิขึ้นบ่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง มาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งตะไลน้อยของเฮา จุดก่อนครับ ฟ้าวรถสิมาครับพี่น้อง มันสิขึ้นบ่ครับ เฮ้ย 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 ขึ้นดีแล้วครับ สุดยอดเลย โอ้ รถมาพอดีพี่น้อง หลบรถเฮา เอาละครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ บั้งไฟเฮาได้ประจำฐานแล้วนะครับผม สำหรับบั้งไฟแสนจิ๋วบั้งนี้ครับ ขนาด4หุนครับ หมื่อบั้งไฟแสนครับ เลี้ยงมัดไม้ต่อใส่ไม้หาง ขอให้ทีมงานโฮมสแตกโชคดีโชคหมานครับพี่น้องครับ สาม สอง หนึ่ง จุดเลยครับผม มาลุ้นมาเชียร์นำกันครับพี่น้องครับ ผลงานสิเป็นจั่งใดครับผม เอ้ย ไปลูกไป
ไป ไป
ไป เฮ้ย ตกใส่เรา ไป เฮ้ย ครับพี่น้องครับ ผลงานสิเป็นจั่งใดครับผม เอ้ย ไปลูกไป
ไป ไป
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ หนักหัวอีกแล้วบั้งนี่ ถ้าแก้ไขพี่น้อง ถ้าแก้ไข ถือว่าผ่านป่ะครับบั้งนี่ ผ่านป่ะครับ
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
<laughs> ผ่านทุกราคาครับ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมครับพี่น้อง โอ้ ควันเต็มเลยครับผม สุดยอด สุดยอดครับ เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บั้งไฟเฮาก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ถือว่าขึ้นดีครับ แล้วก็บั้งพลุตะไลบินเฮาก็ถือว่าขึ้นดีครับพี่น้อง เที่ยงทีหลีเลยนะครับ โอเคครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ